เรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน ผมนายเกษมกิจกุศาย ปัจจุบันทำอาชีพครูวิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนสอยดาววิทยา ดำรงตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ หัวหน้ากิจกรรมลูกเสือและเนตรนารี ปัจจุบันทำหน้าที่สอนในรายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม คณะศึกษาศาสตร์ วิชาเอกภาษาอังกฤษ ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ 81 หมู่ 5 โรงเรียนสอยดาววิทยา ตำบลทรายขาว อำเภอสอยดาว จังหวัดจันทบุรี จากการที่ผมจบการศึกษาจากคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ซึ่งทำให้ผมมีความเข้าใจในการพัฒนาและกระบวนการเรียนรู้ของนักเรียนอย่างลึกซึ้ง และมองเห็นความสำคัญของการบริหารการศึกษาในการส่งเสริมคุณภาพของผู้เรียนตั้งแต่ระดับต้น และมีความสนใจอย่างยิ่งในการศึกษาต่อในระดับปริญญาโท สาขาบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี เพื่อที่จะพัฒนาความรู้ความสามารถของตนเอง และนำความรู้ความสามารถไปใช้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อระบบการศึกษาไทย ประสบการณ์ในการทำงาน ผมบรรจุเป็นข้าราชการครูโรงเรียนสอยดาววิทยา เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม 2556 ตลอดระยะเวลา 12 ปีที่ทำงานมาในสายงานการศึกษา ผมได้รับโอกาสทำงานเป็นครูสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการจัดการหลักสูตร การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ และการทำกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน นอกจากนี้ยังมีโอกาสทำงานร่วมกับผู้ปกครองและชุมชนในการพัฒนาแนวทางการเรียนรู้ที่เหมาะสมสำหรับนักเรียนในอำเภอสอยดาว ผมได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาโครงการที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา เช่น โครงการพัฒนายกระดับผลสัมฤทธิ์กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ โครงการกิจกรรมลูกเสือและเนตรนารี และมีโอกาสได้รับรางวัลระดับประเทศ ได้แก่ รางวัลผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น จากสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ เมื่อปี 2564 จากประสบการณ์การทำงานที่ผ่านมาตลอดระยะเวลา 9 ปี ที่ผมได้ปฏิบัติหน้าที่เป็นหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ โดยรับผิดชอบในการวางแผน การจัดการหลักสูตร การบริหารจัดการครูในกลุ่มสาระ การจัดกิจกรรมทางวิชาการ และการประเมินผล การจัดการเรียนการสอน ซึ่งบทบาทนี้ทำให้ผมพัฒนาทักษะทางด้านการบริหารและความเป็นผู้นำเป็นอย่างมาก และยังจุดประกายความสนใจอย่างลึกซึ้งในด้านการบริหารการศึกษา จนมีความสนใจที่จะศึกษาต่อในระดับปริญญาโท สาขาบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี ความสามารถพิเศษ ผมมีความสามารถในด้านการบริหารโครงการด้านการภาษาต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาจีน และภาษาเขมร การใช้เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้สำหรับนักเรียน และยังมีทักษะทางด้านการทำงานเป็นทีม การแก้ไขปัญหา ซึ่งเป็นทักษะสำคัญในการบริหารการจัดการศึกษา นอกจากนี้ผมยังมีทักษะในด้านการใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสาร ซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญในยุคที่ผู้บริหารการศึกษาจำเป็นจะต้องมี และในส่วนสุดท้ายนี้ ผมจะขออนุญาตใช้ภาษาอังกฤษในการพูดถึงภาพอนาคตหลังสำเร็จการศึกษาในหลักสูตรการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี And the last one, the future vision after completing the educational administration program. I believe that the master's program in educational administration will provide me with the knowledge and skills necessary to enhance the country's education system, particularly in educational organization management, education politics, and student development. After completing the program, my goal is to apply the acquired knowledge to develop education institutions and contribute to improving the quality of education at all levels. This includes enhancing the efficiency of school administration, designing curricula that align with child development, and promoting student-centered learning. Additionally, I aspire to advocate for policies that support educational development nationwide. Ultimately, I am determined to be part of the advancement of Thailand's education system and firmly believe that this program will enable me to achieve this goal. I sincerely appreciate the opportunity to introduce myself and look forward to becoming part of this program. Thank you. ขอบคุณครับ